สวัสดีครับผม พบกับ บ้านนอกออกเที่ยวบายเขียวโคราชนะครับ ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงที่พักแล้วนะครับ ภัทรประภารีสอร์ท คนไหนสนใจนะครับ ห้องพักราคา พิเศษ ช่วงนี้ราคาพิเศษแล้วก็ คุณภาพดีแล้วก็ใกล้เขื่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปดูวิวเขื่อน จะอยู่ด้านหลังผมนู่น แต่วันนี้คลิปนี้พารีวิวสถานที่พักก่อน ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี่คือบ้านพัก ท่านใดสนใจก็ search Google หาหรือ เช็คอินหาได้นะครับ ภัทรประภารีสอร์ทอยู่ใกล้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลพบุรี ซึ่งผมเดินทางจาก บ้านผมนะโคราชมานี่ใช้เวลาสองชั่วโมง มาแบบ เอื่อยเฉอยตามสไตล์ผมอะ <laughs> เพราะว่ามาแบบครอบครัว วันนี้มาครอบครัวครับ มาแบบสี่คนพ่อแม่ลูกก็มาพักผ่อน คือตอนนี้เสียงดังได้นะพี่น้องเพราะว่าแขกเขาออกไปเที่ยวอยู่ เดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวอ่ารีสอร์ทกันครับ น่าพักมากเลย เดี๋ยวไปดูห้องดูอะไรกัน แต่ แสงตอนนี้มันอาจจะไม่สวยนะพี่น้อง เพราะว่า ผมมาถึงตอนนี้ประมาณบ่ายสาม อ่าเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศช่วงตอนเย็นแล้วก็ช่วงเช้าอีกรอบนึง แต่ตอนนี้เรามาเดินดูคร่าวๆกันก่อน เผื่อท่านใดสนใจก็มาพักที่นี่ได้ มีอาหารพร้อมครับ เป็น สเต็ก ไส้กรอกเยอรมัน ซี่โครงหมูย่างอะไรเงี้ยมีมีอาหารบริการนะครับ แล้วบ้านพักก็สวย มีทั้งแบบว่าเป็น บ้านสำหรับครอบครัวเป็นเตียง search หาดูได้เลยพี่น้อง ข้อมูลเต็ม Google เลย นี่เพราะว่าหลายท่านก็มาทำคลิปไปแล้ว อันนี้ก็มา ทำในรูปแบบของผมเนาะ บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราช เนี่ย นี่บ้านพัก ที่ผม ได้จองไว้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่จะพาไปเดินดูบริเวณโดยรอบไปดูห้องพักดูอะไรเพื่อพี่น้องสนใจนะครับ สายเที่ยวสาย ชิล จะได้มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็จะมองเห็นนะเนี่ยเดี๋ยวผมหันกล้องไม่รู้จะเห็นไหมนะพี่น้อง เนี่ยเห็นสะพาน สะพาน แล้วก็ตัวเขื่อน อยู่ด้านหลังผมนู่นนะครับนู่นมีเขา ไปดูห้องพักกันก่อนครับ นี่เป็นบ้านพัก ที่ทำการจองไว้นะครับพี่น้อง เป็นบ้าน อ่าบ้านบ้านเดี่ยวแต่ว่าเป็นสองห้องแยกจะมีแบบครอบครัว จะมีแบบบ้านพักรวมบ้านพักเดี่ยวรีสอร์ท มีเปลผูกอนอนมีบ้านเดี่ยว อันนี้ที่ ผมจองไว้เดี๋ยวไปดูห้องกัน บรรยากาศดีวิวสวยพี่น้อง นี่ เป็นบ้านเดี่ยวแต่ว่าเป็นเป็นเป็น เป็นสองห้องเพราะว่าแยกแต่มีเป็นบ้านเดี่ยวแบบหลังนู่นนะครับที่แบบอยู่เป็นครอบครัวก็มีหรือว่าเป็นหมู่คณะ ก็มีลานสเต็กจะอยู่ตรงนู้นเห็นเขียวๆนั่นนะครับที่มีผ้าม่านเป็นลานอาหาร นะไปดู ห้องกัน พี่น้องท่านใดสนใจมาพักผ่อนช่วงนี้นี่ผมมาวันที่ห้ากรกฎาคมเป็นวันเกิดผม นี่พาฝันสองจะได้ฝันไหมเนาะวันเนี้ย <laughs> นี่นะครับบรรยากาศภายในห้อง ภัทรประภารีสอร์ท ก็สมราคาครับพี่น้องสวยงามสะอาด ก็กว้าง มีมีมุ้งอะไรด้วย บ้านนอกออกเที่ยวนะครับก็จะขี้อวดประมาณนี้แหละ <laughs> ก็อยากให้พี่น้องได้มาพักผ่อนได้เที่ยวกันนะครับ นี่คนไหนสนใจก็ search มา ภัทรประภารีสอร์ทราคาก็ไม่แพงครับ มีทั้งบ้านเดี่ยวบ้าน อ่า เป็นหลังเป็นครอบครัวอย่างที่บอกต้นคลิปนู่น วัยรุ่น วัยรุ่นกำลังแต่งตัวคือเพิ่งมาถึงตอนนี้บ่ายสาม เดี๋ยวเย็นๆจะมารีวิวบรรยากาศตอนเย็นช่วงเย็นช่วงค่ำอีกรอบหนึ่งที่รีสอร์ทแห่งนี้เดี๋ยวจะออกไปกินข้าวก่อนนะครับพี่น้อง ก็สะอาดมีเครื่องอำนวยความสะดวก แอร์กระติกน้ำร้อนกาแฟอะไรก็ ก็ก็หรูครับพี่น้องสำหรับผมนะ โอเค <laughs> พอพอพอมาออกกล้องหน้าอย่างนี้นะพี่น้อง โดนแสงไฟเหลี่ยมโม่งเลย <laughs> บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชนะครับพี่น้องอยู่ที่รีสอร์ทภัทรประภา อ่าภัทรประภารีสอร์ท คือผมจะชอบอ่านภัทรประภาแต่ผมไม่รู้ว่าเขาอ่านภัทรประภาหรือว่ายังไงนะตามตามที่เห็นนั่นแหละที่ผมไปถ่ายให้ดูนะพี่น้อง เนี่ยเนี่ยห้อง ก็สวยงามครับ นี่ตอนนี้อาจจะยัง ถ่ายไม่สวยเลยเพราะว่าบ่ายสามอย่างที่บอกเนาะบรรยากาศมัน มันยังยังไงล่ะยังแดดๆอยู่เรามาดูบรรยากาศตอนเย็นกัน ดูบรรยากาศตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าบ้านนอกออกเที่ยวบายเขียวโคราช อ่าเราวันนี้ เขื่อน ซึ่งอยู่ ถ้าเดินไปก็ถึงนะ เดินไปก็ถึงเพราะว่าอยู่ติดตีนเขื่อนเลยอยู่อยู่อยู่ท้ายเขื่อน แต่นี่เดี๋ยวจะพาลูกออกไปหา เที่ยวก่อนเดี๋ยวเย็นก็มาดูบรรยากาศที่พักยามเย็นกันมารีวิวสถานที่เพราะว่าเจ้าของก็ใจดีมากเลยครับอันนี้ ใจดีมาก ให้ถ่ายให้ เนาะ <laughs> ไปเที่ยวสไตล์บ้านๆนี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านพักแต่ละหลังแต่ละหลังนะครับพี่น้อง จะเห็นว่าเงียบหน่อยนึงเพราะว่าเขาออกไปเที่ยวกันหมด ผมอะเพิ่งมาถึงเพราะว่าออกจากบ้านมาตอนประมาณเที่ยงกว่าๆ ก็จะคุยเสียงดังได้ก็เลยพามาดูบรรยากาศก่อนเพราะว่าผมจะเป็นคนที่เคารพสิทธิ์คนอื่นนะถ้าถ้ามีแขกอะไรอยู่เงี้ยผมผมจะถ่ายรูปมุมอะไรเงี้ย นี่บรรยากาศ นี่จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ ราคาก็ ไม่แรงครับไม่แรง สม ความสวยงามแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวก พี่น้องท่านใดสนใจก็ search มาได้นะครับภัทรประภารีสอร์ท เนี่ยที่เขื่อนที่ผมบอก แต่ผมคงต้องขับรถอ้อมอ่ะพี่น้องเพราะว่าผมเอารถเก๋งมาไม่ได้ปิกอัพมา เห็นเขาไหมครับนู่นเขานั่นเขื่อนแล้วก็ สะพาน เดี๋ยวนะมีรถเก๋งจอดอยู่ไม่รู้เขาเข้าทางไหนนะเขาเจ้าถิ่น เรามันคนโคราชเนาะ บรรยากาศตอนบ่ายสามก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเย็นๆเรามาดูบรรยากาศยามค่ำคืนกัน ก็ ถือว่าหรูครับสวยๆบ้านนอกออกเที่ยวบายเขียวโคราชนะครับฝากด้วยนะครับพี่น้อง เอกเนกเลยไหมล่ะสบายลมเย็น บ่ายสามนะพี่น้องย้ำว่าบ่ายสามตอนนี้นาผมเลี่ยมโม่งเลย <laughs> ไปไปกินข้าวเดี๋ยวกลับมารีวิว พามาชมบรรยากาศสะพานรถไฟข้ามเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับพี่น้อง อยู่ไกลก็ที่พักผมแต่ก็เดินมาก็ไกลจะว่าไกลก็ไกลนะแต่ก็ก็เดินได้นะครับพี่น้อง ก็ไม่มากอ่ะพอได้เหงื่อนิดนึง ช่วงนี้ช่วงเย็น ตามที่เห็น อตอนนี้ห้าโมงกว่าๆเลยพามาชมบรรยากาศ ที่จริงอยากไปให้ถึงนะแต่ว่าผมเอารถยนต์มาเอารถเก๋งมาไง คราวนี้เจ้าของรีสอร์ทเขาบอกว่ามันจะไปติดตรงช่วงนั่นน่ะ เพราะว่ามันเหมาะสำหรับรถปิกอัพ บรรยากาศ ยามเย็น ตรงสะพาน คือที่ไปไม่ได้อะส่วนหนึ่งคือเจ้าหน้าที่เขายังไม่อนุญาตให้เข้าไปไงครับใจจริงก็อยากไปถ่ายแบบเนาะบ้านนอกออกเที่ยวทั้งทีอ่ะก็อยากมาแล้วก็อยากพาไปด้วยมันเห็นให้ทั่วนะพี่น้อง ก็เป็นการสไตล์การเที่ยวแบบ บ้านนอกออกเที่ยวนะครับ บายเขียวโคราชเที่ยวแบบชิวๆแบบบ้านๆแบบ คนโคราช <laughs> เที่ยวแบบ ธรรมชาติอย่างเน้นย้ำนะครับว่าผมถ่ายคลิปผมไม่ได้ถ่ายแบบ vlog นะไม่ได้ถ่ายแบบทีมงาน แบบอะไรแสงสีอะไรแล้วช่วงที่ผมมาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวมันเป็นช่วงเดือนกรกฎา เหตุผลที่มาก็คือ ผมว่างพอดีได้ยุดแล้วนี่ก็ ตรงกับวันเกิด คือวันนี้ที่มาถ่ายคลิปนี้นะวันที่ห้ากรกฎาคม คราวนี้ถ้าคนไหนอยากมาได้บรรยากาศแบบในตามเวลาที่ท่าน search หาใน Google น่ะ แนะนำให้มาช่วงเดือน ปลาย ปลายฝนต้นหนาว เพราะธรรมชาติ มันจะนะอย่างว่าเนาะหน้าฝนมันจะสดชื่น แต่มาช่วงนี้ก็ดีนะพี่น้องเพราะว่า ทางที่พักอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเขาก็มีโปรโมชั่นลดราคาด้วย ก็ถือว่ามาให้รางวัลชีวิตตัวเองนะพี่น้องเนาะ ทางนู้นฝนกำลังตกนู่น เห็นไหมครึมๆอยู่นะ มืดๆอยู่นะฝนกำลังลินๆ ที่พักผมจะอยู่นะ ดอกไม้แดงๆอะเดินสำหรับสำหรับสายอย่างผมนะสายชอบอย่างผมอะ เดินสักครึ่งกิโลเนี่ยสี่ห้าร้อยเมตรถือว่าไม่ไกลหรอก พอไม่พอเรียกเหงื่อ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศเอ่อ ชมบรรยากาศรีสอร์ท ตอนเย็นรอให้เขาเปิดไฟประดับอะไรก่อนตอนนี้รีสอร์ทเขากำลังเตรียม โต๊ะสถานที่ กินเลี้ยงกินสถานที่ร้านอาหารกันอยู่ ผมก็เลยมาถ่าย พาชมบรรยากาศตรงนี้ก่อนนี่คืออยาก นำเสนอ ถึงได้มามันก็จะได้บรรยากาศแปลกแตกต่างไปอีกรูปแบบนึงเนาะ คือเที่ยวแบบบางคนนะผมนะ มันก็ไม่ใช่ความผิดของคนถ่ายนะพี่น้อง คือเวลาเราดูเรา search หานะเรานี่เราจะเจอแต่แบบรูปแบบ สวย แบบ งาม แต่เวลามาจริงบางทีมันก็ไม่ได้อย่างในรูปเพราะเราอะมาผิดเวลาเอง แล้วเราก็จัดแสงจัดสีไม่เป็นแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าพี่น้อง บอกเลยว่าสวยสวยจริงๆครับมา แล้วก็รีสอร์ทแห่งนี้นะพี่น้องนะ เป็นกันเองดีมากเลย เดี๋ยวไปดูรีสอร์ทกัน ซึ่งต้นคลิปผมพาดูแล้วเนาะแต่ว่าจะไปดูรอบค่ำหลังที่เขาแบบเปิดแสงสีแล้วมันจะได้บรรยากาศแบบไหนร่มรื่นยังไงกัน นี่เดินมานี่คือหนึ่ง มาทำมาทำคลิปบ้านนอกออกเที่ยวอย่างนี้ด้วยพี่น้อง หน้ามันแห้ง <laughs> สองนะผมมาเดินหาต้นไม้สำหรับถ่ายทำคลิปบอนไซด้วย <laughs> มาให้มันได้ทุกอย่างว่างั้นเถอะ ไปเดี๋ยวไปดูรีสอร์ทกัน